นะครับขอบพระคุณนะครับคุณแม่มาริสานะครับผม นะครับขอบคุณครับนะครับที่เมตตาเลี้ยงผลไม้เด็กๆนะครับผ่านช่องน้องปุ๋ยสิบตะกร้านะครับขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผม สี่ หก แปด สิบนะครับผมขอบคุณคุณแม่มากๆขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเฮงๆรวยๆประกอบกิจการงานใดก็ขอให้คุณแม่ นะครับมีแต่ผลกำไรนะครับเป็นร้อยเท่าพันเท่าครับให้มีแต่ความสุขความเจริญครับผมขอบคุณครับคุณแม่ไป เดี๋ยวเราเอาให้เด็กๆกิน จากกันขอบคุณขอบคุณคุณแม่มาริสากันสวยๆสวยๆไม่ช่วยกันเสียด้วยเสียเสียเลย โอเค กิน ไปนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปดูเด็กๆทานกันนะครับผม นี่ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะฮะ ที่เมตตาเลี้ยง ผลไม้เด็กๆนะฮะสิบตะกร้าครับ อะไรไหมเด็กๆนะได้ทานแล้วนะครับคุณแม่ นะครับขอบคุณครับดูหัวจุ่มกันเลย สองพี่น้อง นะกินเยอะๆนะฮะ นี่ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะที่เมตตา เลี้ยงผลไม้เด็กๆในค่ำคืนวันนี้ครับ นะฮะขอบพระคุณมากครับให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่าน ได้สมดั่งใจนึกใจปรารถนาครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ